ใส่รองเท้าเนี่ยขึ้นบนเตียงนอนด้วย ผมนี่อื้อตอนช่วงเดือนแรกๆที่ผมมาที่นี่นะ ผมก็ดื่มแต่น้ำอัดลมไดเอทนะแทนน้ำเปล่า บางคนเนี่ยเขาก็ใส่หูฟังเล่นมือถือเนาะ เวลาเดินข้ามถนนเนี่ยเขาเดินข้ามถนนเลยนะ เขาไม่ดูไฟเขียวไฟแดงด้วย
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เย้
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อน ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ที่แคนาดา ตอนนี้ผมอยู่อาศัยที่เมืองมอนทรีออลครับ ทำงานอยู่ในสายแอนิเมชันและ Visual Effects แน่นอนครับการย้ายประเทศเนี่ย พอเราย้ายมาเนอะวัฒนธรรมต่างกันคนต่างกัน ยังไงเวลาเราย้ายมาเราต้องเจอสิ่งที่เรารู้สึกช็อก ที่เรารู้สึกประหลาดรู้สึกไม่คุ้นเคยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับว่าเฮ้ยพอผมมาที่แคนาดาเนี่ยผมเจออะไรที่ผมรู้สึกช็อกบ้าง เออ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเลยดีกว่าครับ เย้ โอเคครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมรู้สึกช็อกมากๆเลยก็คือการใส่รองเท้าในบ้านครับผม เป็นคอนเซปต์ที่ผมไม่เข้าใจเลยเนาะ เพราะว่าโหเรารองเท้าเราเนอะเราเหยียบอะไรกันมาบ้างก็ไม่รู้ข้างนอกเนอะแล้วกลับเข้ามาย่ำข้างในเอาความสกปรกเข้ามาในบ้านอะไรแบบนี้ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนผมเนี่ยถึงขนาดใส่รองเท้าเนี่ยขึ้นบนเตียงนอนด้วย ผมนี่อื้อ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยคนรอบตัวของผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านกันนะ เท่าที่ผมรู้เนาะ เออเขาก็จะถอดรองเท้าก่อนที่จะย่ำไปที่ต่างๆในบ้านกัน ซึ่งที่ผมเจอจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ผมล่าห้องเช่าเนาะ เออหาห้องเช่าที่จะเช่าห้องใหม่อะไรแบบนี้ แล้วผมต้องเข้าไปดูสภาพห้องนะครับก็โดยมากเนี่ยสภาพห้องที่เราไปเห็นเนี่ยก็คือสภาพห้องที่ผู้เช่าเก่าเนี่ยเขายังอยู่ แล้วส่วนมากเนี่ยคนผู้เช่าเก่าเนี่ยเขาก็จะอยู่ในห้องด้วยเนาะ ผมก็จะเห็นเขาใส่รองเท้าเนี่ยเดินย่ำไปย่ำมา หรือถึงแม้ว่าผู้เช่าเก่าเขาจะไม่อยู่เนี่ยผมก็จะเห็นเนี่ยตามพื้นเนี่ยโอ้โหคราบรอยรองเท้าเนี่ยเต็มบ้านเลยโอ้โหผมนี่ไม่กล้าที่จะถอดรองเท้าย่ำเข้าไปเลย รู้สึกแบบเออ หรือว่าเวลาที่มี service อะไรต่างๆที่จะเข้ามาในห้องเนี่ยเนาะ อย่างคนที่เขาจะขนเฟอร์นิเจอร์เข้ามาที่ห้องเรา หรือว่าเวลาเราจะติดตั้งอินเทอร์เน็ต หรือว่าช่างที่มาซ่อมอะไรต่างๆในห้องเราอะไรแบบเนี้ย เวลาเขามาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะขอให้เขาถอดรองเท้าเนาะ ซึ่งทุกคนเลยเขาจะปฏิเสธการถอดรองเท้านะ เขาบอกว่าไม่แต่ผมก็ถามมาเรื่อยๆนะ จนกระทั่งมีคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เออ เขาไม่สามารถถอดรองเท้าได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องทางกฎหมาย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นกฎหมายอะไรยังไงเนาะ ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกหน่อยเลยกัน แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเขามาในห้องเราแล้วเนี่ย สมมติว่าห้องเราอาจจะมีของมีคมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเนาะ แล้วเขาเกิดบาดเจ็บอะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วเราจะรับผิดชอบเขายังไงอะไรแบบนี้ เขาก็เลยจะไม่ถอดรองเท้าเข้ามาในบ้านเราเนาะซึ่งมี service หนึ่งเนี่ยที่ผมประทับใจมากเลยนะ ก็คือคนที่เขามาติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนาะ เป็นคนที่มาจากบริษัทที่ชื่อว่า Videotron พอผมบอกว่าเฮ้ยช่วยถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม เขาแบบ ไม่ต้องห่วง แล้วเขาก็หยิบเหมือนกับเป็นพลาสติกนะหุ้มรองเท้ามาหุ้มรองเท้าเขาแล้วก็เดินเข้ามาในบ้าน เออเขาก็จะไม่นำความสกปรกเข้ามาในบ้านของเรา แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปที่ Amazon เนอะแล้วผมก็สั่งตัวพลาสติกเนี่ยที่หุ้มรองเท้าเนี่ยสั่งมาเป็นกล่องใหญ่เลยเนอะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเออถ้าเกิดมีคนต้องเข้ามาในห้องเนอะเขาก็ไม่จำเป็นต้องถอดรองเท้า ผมก็ให้ตัวพลาสติกหุ้มรองเท้าเนี่ยให้กับเขาเลย เขาก็สามารถเข้ามาในห้องโดยที่ไม่ต้องนำความสกปรกเข้ามาในบ้านเนาะเออก่อนนี้ผมจะมีตัวหุ้มรองเท้าเนี่ยโอ้เวลามีช่างเข้ามาทีนึงนะผมก็ต้องทำความสะอาดห้องทีนึงโอ้เหนื่อยมากๆเลย นี่ก็เป็นการช่วยทุ่นแรงได้มากเลยครับผมอืมแล้วเรื่องต่อไปนะครับที่ผมช็อกมากเลยก็คือเรื่องรถต้องระวังคนครับผมที่ไทยเนอะถ้าเกิดคนไม่ระวังรถเนอะแบบโอ้เราจะข้ามถนนแล้วเราไม่ดูรถเนี่ยมีโอกาสที่เราจะบาดเจ็บค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะเออแต่ว่าพอมาที่นี่เนี่ยพอผมอยู่ที่ทางม้าลายนะผมจะข้ามถนนอะไรเงี้ยด้วยความที่ผมติดมาจากไทยเนะเวลาผมเห็นรถมาเนี่ยผมก็จะหยุดก่อนให้เขาไปก่อนเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยพอเขาเห็นผมอยู่ตรงที่ทางม้าลายปั๊บเนี่ยรถมาปั๊บเขาก็หยุดเนาะข้างในรถอ่ะเขาก็โบกมือนะแบบเฮ้ยเธอข้ามไปก่อนเลยอะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดเป็นที่ไทยเนี่ยถ้าเกิดมีรถจอดให้เราข้ามเราก็จะรีบเดินรีบวิ่งข้ามไปเนาะไม่อยากให้รถรอเนาะแต่ว่าคนที่นี่เนี่ยเวลามีรถจอดให้เขาข้ามเขาเดินแบบทอดน่องเลยเดินช้าๆเดินชิวๆอะไรแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ารถที่นี่นะครับเขาระวังคนจนคนที่เนี่ยเขาจะรู้สึกชิวๆมากเลยเนาะบางคนเนี่ยเขาก็ใส่หูฟังเล่นมือถือเนาะเวลาเดินข้ามถนนเนี่ยเขาเดินข้ามถนนเลยนะเขาไม่ดูไฟเขียวไฟแดงด้วยเออเขาเดินลงถนนไปเลยโดยที่เขาไม่กลัวเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยรถก็ต้องหยุดให้เขาเดินอยู่แล้วนี่ก็แอบกลัวนิดนึงนะว่าตัวเองจะติดนิสัยว่ารถต้องระวังคนเนาะเวลากลับที่ไทยแล้วก็เดินลงไปถนนโดยที่ไม่ระวังรถเลยอะไรแบบนี้อืม เออพอคิดไปแล้วเนาะที่ไทยเนี่ยนอกจากต้องระวังรถยนต์แล้วเนี่ยก็ต้องระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ผมอยู่ที่มอนทรีออลมาเนี่ยนะผมไม่ค่อยเห็นมอเตอร์ไซค์เลยเออเป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันส่วนมากจะเห็นเป็นจักรยานซะมากกว่าโอเคครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องชื่อเล่นครับผมคนที่นี่นะครับเขาจะไม่มีคอนเซปต์ชื่อเล่นแบบเหมือนที่ไทยเนาะแบบที่ไทยเนี่ยเพราะว่าชื่อจริงของเราเนาะค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็เป็นภาษาสันสกฤตก็จะจำยากแล้วก็เรียกยากด้วยเหมือนกันเราเลยมีชื่อเล่นเพื่อให้เรียกกันง่ายจำกันง่ายเนาะแล้วผมเนี่ยชื่อเล่นชื่อเบิร์ดเนาะเออผมมาที่นี่ใหม่ๆนะเวลาคนถามเฮ้ยเธอชื่ออะไรผมก็จะแนะนำตัวเองผมชื่อเบิร์ดนะครับคนที่นี่เขาก็จะแบบมองหน้าผมแล้วก็จะแบบงงๆหน่อยแบบฮะเธอเป็นคนแต่ชื่อนกแปลกๆเนาะอะไรแบบนี้ซึ่งคนที่นี่นะครับเขาก็จะเรียกกันและกันเนี่ยด้วยชื่อจริงเนาะแบบชื่อเต็มอ่ะเขาก็จะไม่มีคอนเซปต์ชื่อเล่นแบบเกิดมาแล้วเรามีชื่อเล่นเลยเนาะชื่อเล่นก็จะเหมือนกับว่าเพื่อนเขาตั้งให้อะไรแบบนี้มากกว่าพอหลังจากนั้นผมก็จะแนะนำตัวเองด้วยชื่อจริงตลอดผมชื่อจริงผมชื่อวีรพจน์นะครับถ้าเกิดผมอยากจะให้มันสั้นๆผมก็จะเรียกตัวเองว่าวีระอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวว่าชื่อจริงของเราเนี่ยจะยากไปไหมสำหรับคนที่นี่ที่จะจำจะเรียกชื่อเราก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมี คนจากแถบ Middle East เนี่ยมาทำงานที่นี่เยอะเลย เพราะฉะนั้นคนที่นี่เขาจะชินกับชื่อที่คล้ายๆแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งเอาจริงนะชื่อของเรากับทาง Middle East เนี่ยน่าจะคล้ายๆกันมากเลยทีเดียว อย่างมีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่ผมเข้าไปทำนะ พอผมเข้าไปเสร็จเนี่ยมีคนอินเดียมาทักผมนะ ถามว่าเฮ้ยเธอชื่อวีรพจน์เหรอ วีรพจน์เนี่ยแปลว่าคำพูดที่กล้าหาญหรือเปล่า ซึ่งผมก็ประหลาดใจนะ เฮ้ยใช่ ชื่อผมเนี่ยความหมายเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาก็บอกว่าโอ้นี่นะความหมายเหมือนกับภาษาที่เขาใช้เลย ก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับเรื่องแบบนี้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวที่ใช้ชื่อจริงเวลาที่เราอยู่แถวนี้กัน อืม แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องการดื่มน้ำประปาครับผม อยู่ที่ไทยนะครับก็พูดตรงๆแล้วกันว่าผมก็ไม่ชินกับการดื่มน้ำประปาเนาะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในหัวของผมเนี่ยก็คือสภาพเมืองไทยเมื่อ ห้า ปีก่อน เพราะว่าผมย้ายออกจากประเทศไทยเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน การดื่มน้ำประปาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกแปลกๆแล้วกัน เพราะว่าตอนอยู่ที่ไทยนะครับผมจะอยู่ที่หอพักซะส่วนมากเนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่กล้าดื่มน้ำประปาจากท่อของหอนะ เพราะว่าตึกค่อนข้างเก่า แล้วก็กลิ่นน้ำประปาที่ไทยนะครับค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวเนาะ เออ ถ้าเกิดผมจะดื่มจริงๆเนี่ยผมก็ต้องมีตัวกรองที่ติดกับก๊อกเนาะ ขั้นหนึ่งมีตัวกระติกกรองน้ำกรองอีกทีหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้มน้ำอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำนะ เพื่อที่ให้ชัวร์ว่าเออเราสามารถดื่มได้โดยที่เราจะไม่เป็นอะไรจริงๆโอ้ขั้นตอนการกรองน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายกว่ากันเยอะเลยที่จะซื้อน้ำขวดเป็นแพ็คใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เก็บไว้ที่หอแล้วก็ดื่มเนาะ เออ ตอนที่ผมย้ายมาที่นี่ใหม่ๆ ผมก็ติดนิสัยจากไทยมาเนอะ ก็คือไม่กล้าดื่มน้ำก๊อก ถึงแม้ว่าผมรู้ว่าน้ำก๊อกที่นี่จะดื่มได้ก็ตาม ผมก็รู้สึกแปลกๆ แต่ปัญหาที่เนี่ยก็คือน้ำเปล่านะครับ แม้แต่ขวดเล็กๆเนี่ยราคาแพงมากเลยน้ำเปล่าขวดเล็กๆนี่ครับสามารถซื้อน้ำเปล่าขวดใหญ่เป็นแพ็คใหญ่ที่ไทยได้เลย น้ำอัดลมเนี่ยมีราคาถูกมากกว่าซะอีก เพราะฉะนั้นนะครับตอนช่วงเดือนแรกๆที่ผมมาที่นี่นะผมก็ดื่มแต่น้ำอัดลมไดเอทนะแทนน้ำเปล่า โอ้ดื่มจนผมรู้สึกแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว จนต้องกัดฟันนะแล้วก็ลองดื่มน้ำจากก๊อกดู แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นน้ำก๊อกเนี่ยไม่แรงเลยนะดื่มได้เออแล้วรู้สึกค่อนข้างที่จะสะอาดเลย ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยเปิดใจแล้วก็ดื่มน้ำก๊อกของที่นี่มาตลอดเลยครับผมก็จะมีกระติกน้ำอันนึงนะเอาไว้กรองน้ำอีกทีหนึ่งกันเผื่อว่าท่อของตึกไม่สะอาดอะไรแบบนี้ ซึ่งผมมารู้อีกทีนะครับทีหลังว่าน้ำประปาที่นี่เนี่ยเป็นน้ำประปาที่สะอาดมากๆเลย ปลอดภัยที่จะดื่มมากๆเลย เขาก็จะมีการตรวจสอบตลอดเวลาเลยว่าน้ำเนี่ยมีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างมั่นใจเลยครับที่จะดื่มน้ำประปาที่คิวเบกที่มอนทรีออลอืมโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพอแค่นี้กันก่อนดีกว่านะครับเอาจริงนะครับผมมีเรื่องอีกเยอะมากๆเลยครับที่ผมมาที่นี่เนอะแล้วผมรู้สึกช็อก แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้เล่าในโอกาสหน้าดีกว่า ผมจะได้สามารถ recycle content เอ้ยไม่ใช่วิดีโอนี้จะได้ไม่ยาวจนเกินไป แล้วผมก็อยากจะถามเพื่อนๆนะครับว่าเออเพื่อนๆเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ยมีเรื่องอะไรที่เพื่อนๆรู้สึกประหลาดใจหรือว่าช็อกบ้างหรือเปล่า ก็มาคุยกันด้านใต้ของวิดีโอกันดีกว่าครับอื แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นการให้กำลังใจผมแล้วเนี่ย จะเป็นการช่วย channel นี้ได้มากเลยทีเดียวครับผม และถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าหัวข้อที่อยากให้ผมพูดถึง เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านใต้ของวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยนะครับ แปรงสีฟันอันนี้เป็นแปรงสีฟันใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ครับผม